ทีนี้นะคะมาแลในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตการสื่อสารเรื่องสุขภาพจิตกันมั่งพี่บ่าวเกรียงต้องฟังเรื่องนี้นะคะ
อืมครับ ครับ
โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาภาคีเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิตค่ะ Mental Influencer Team นะคะเขตสุขภาพที่11และก็12เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และก็พัฒนาการสื่อสารสู่ประชาชนค่ะ ที่โรงแรมมาลินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาภาคีเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิตค่ะ Mental Influencer Team นะคะเขตสุขภาพที่11และก็เขตสุขภาพที่12อันนี้เขาจัดขึ้นในระหว่างวันที่7ถึง9พฤษภาคมนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วละนะโดยมีผู้อำนวยการสำนักความรอบรู้สุขภาพจิตค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนสรานรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่11และก็12รวมไปถึงมีภาคีเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาพจิตเข้ารวมด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับโดยกรมสุขภาพจิตเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพจิตคนไทยนะครับมาโดยตลอดนอกเหนือจากการเฝ้าระวังสถานการณ์วิกฤตสุขภาพจิตการให้ความรู้ทางด้านสุขภาพจิตนะครับเพื่อประชาชนได้รับความรู้ สุขภาพจิตที่ถูกต้องซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการสื่อสารสุขภาพจิตได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในการส่งต่อข้อมูลความรู้สุขภาพจิตไปยังประชาชนนะครับการที่ทำให้ความรู้เหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับติดและก็ติดตามเป็นที่กรมสุขภาพจิตนะครับต้องการสนับสนุนและก็ต้องการที่จะให้ความรู้สุขภาพจิตที่ถูกต้องส่งต่อไปยังประชาชนในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อสร้างการจดจำและการนำไปสู่การใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นนะครับก็เพื่อให้นักสื่อสารสุขภาพจิตนะ เขต11นี่แหละครับและเขต12ในเล็กเปลี่ยนองค์ความรู้กันและก็รูปแบบของการสื่อสารในแขนงต่างๆซึ่งเป็นการสร้างสังคมนักสื่อสารที่พร้อมจะสร้างสรรค์สื่อเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจสร้างการรับรู้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนั่นเองครับ
ครับวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางกรมสุขภาพจิตได้ตระหนักเห็นความสำคัญนะครับของพลังของการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารเรื่องของความรอบรู้สุขภาพจิต ซึ่งถ้าเกิดประชาชนมีเรื่องของความรอบรู้ที่ดี ก็สามารถทำให้เขาดูแลตัวเอง ลดปัญหาของสุขภาพจิต ซึ่งเราได้ดำเนินการมาแล้ว 4 ภาคนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดที่ภาคใต้ วัตถุประสงค์ในการจัดก็คือเราคาดหวังว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิชาการสาธารณสุข กับตัวเครือข่ายสื่อมวลชน ซึ่งสามารถสุดท้ายเนี่ยทำให้มีการสื่อสารสุขภาพจิตที่ดีนะครับทำให้ประชาชนรู้อยู่รอดและปลอดภัยนะครับ จากเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับเขตภาคใต้นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยก็ยกทัพของ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างของเรามาเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับซึ่งน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทำให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะให้นักสื่อสารของเราเนี่ยสามารถที่จะ ใช้เวทีนี้ในการทำความเข้าใจงานสุขภาพจิตแล้วก็เพื่อประโยชน์ในการที่จะบูรณาการแล้วก็สื่อสารงานสุขภาพจิตไปสู่สังคมได้ในรูปแบบที่เรียบง่ายแล้วก็ตรงประเด็นถูกต้องตามเนื้อหาวิชาการทั้งหมดได้ครับ
ครับอ่ะก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะเดี๋ยวนี้นะคนเชื่อนก็มานะครับน้องงอม
ค่ะ